ผู้ต้องหาได้หลบหนีไปอยู่นะครับ เดิมทีเป็นคนชัยภูมินะครับ แล้วก็ ย้ายทะเบียนบ้านหลบมาอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ก็คือนาง ธนารัตน์หรือคิม มูลเซิร์นะก็คือมูลเซิร์เนี่ยหมายว่าสามีเป็นเยอรมัน ครับ
มี ผู้ชายคนหนึ่งนะคะก็เป็นอ้างว่าเป็นสามีของผู้หญิงที่ถูกหลอกไป บังคับค้าประเวณีได้แจ้งมาที่มูลนิธิปวีณาว่าขอให้ช่วยภรรยาเขาซึ่งภรรยาเขาเนี่ยแอบโทรศัพท์มานะคะว่าถูกบังคับค้าประเวณีที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะคะก็มี
การค้ามนุษย์ต้องยอมรับว่ามันเป็นขบวนถ้า เป็นไปหาการต้นทางเนี่ยก็คือลักษณะของกระบวนการค้ามนุษย์ที่คนไทยถูกหลอกไปแสวงหาประโยชน์จาก ประเทศนั้นๆ โดยร่วมกับกระบวนการคนประเทศนั้นๆ อย่างเช่นบาห์เรนก็จะมี กระบวนการชาวบาห์เรนมาร่วม